รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในสมัยนี้ใครๆก็ว่าเลี้ยงลูกยากขึ้น มีอะไรหลายอย่างซึ่งดึงเอาเด็กออกไปจากสิ่งที่พ่อแม่คิดว่าลูกในวัยนี้น่าจะทำและน่าจะเป็น วันนี้วิทยากรของเราแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญจากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ จะพูดให้เราฟังว่าแล้วท่าทีแบบไหนที่คุณพ่อคุณแม่จะสามารถเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่มีสติแล้วก็คิดถึงว่าสิ่งที่ตนเองทำจะมีผลต่อผู้ใดรอบด้านอย่างไรค่ะ
การดูแลเด็กเดี๋ยวนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คือหมอมั่นใจค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักลูกแล้วก็ดูแลอย่างเต็มที่นะคะ เพียงแต่อยากจะเพิ่มเติมนิดเดียวค่ะว่าหลักในการดูแลลูกเนี่ยสำคัญเนี่ยมีอยู่สองหลักนะคะ หลักแรกค่ะก็คือเรื่องของกฎระเบียบในบ้านว่าเด็กควรจะตื่นกี่โมงทำอะไรยังไงบ้าง อันนี้หมอมั่นใจค่ะว่าส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่จะมีอยู่แล้วนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่หมออยากให้เพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือเรื่องของการสื่อให้ลูกรู้ว่าเรารักเขาและเราภูมิใจในตัวเขานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีกฎอยู่แล้วค่ะว่าลูกต้องทำการบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอลูกมาทำการบ้านปุ๊บ แต่กว่าจะมาเรียกหลายรอบไงคะใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณแม่ก็เลยจะพูดว่าเนี่ย เอ่อ เรียกตั้งสิบรอบกว่าจะมาทำสักที เมื่อไหร่จะรู้จักรับผิดชอบสักทีล่ะ เด็กมาทำการบ้านตามกฎระเบียบที่บอกแล้ว แต่สุดท้ายสิ่งที่เด็กได้รับคือ ฉันก็ยังคงเป็นเด็กที่ไม่รับผิดชอบอยู่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เพิ่มนิดนึงค่ะว่าเวลามีกฎระเบียบขึ้นมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ผลักดันจนกระทั่งลูกทำได้แล้วอ่ะ อย่าบ่นเลยค่ะ ชมเขาหน่อย เออ เก่งมากเลยเนาะที่วันนี้มาทำการบ้านละ เดี๋ยวครั้งหน้าจากเรียกสิบรอบเนี่ยขอเป็นแปดรอบนะลูก เออ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านมันรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าเด็กไม่ได้รับแบบเป็นเด็กไม่ดีตลอดเวลา แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องขำๆ เรื่องที่ทำให้มีความสุขไป ครั้งหน้าพอเราเรียกทำการบ้านเขาจะอยากรู้สึกว่าอยากทำให้เราหัวเราะแล้วก็มีความสุขอีกนะคะ อย่าลืมที่จะชมลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกทำได้ตามที่เราบอกค่ะ
ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่จะเลือกใช้วิธีที่จะให้คำชมให้กำลังใจ กับเด็กๆ เพื่อจะมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรดีหลายอย่าง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสังเกตเห็นและมีความรู้สึกสบายใจและขอบใจลูก คุณพ่อคุณแม่เองก็น่าจะมีนิสัยในการที่ชมเชยกันและกันด้วย ให้กำลังใจกันและกันด้วย ให้อภัยให้โอกาสกับกันและกันด้วยในบ้านเช่นเดียวกัน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง